กอรมนจังหวัดน่าน ลงพื้นที่ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาน้ำอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ พันเอกนิรันดร์ชัย ทิพย์กาญจนกุล รองผอ.กรมน.จังหวัดน่าน ได้เข้าพบนายนิพนธ์ฟูศรี ผู้อำนวยการโครงการชลประทานน่าน เพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่จังหวัดน่าน รับทราบแนวทางในการสนับสนุนงบประมาณ ความต้องการของราษฎร และในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ได้เข้าพบปะกับนายหาญชัย ชัยวงศ์ นายอำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน เพื่อหารือและรับทราบปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่อำเภอสันติสุข จากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุข ร่วมกับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม โครงการชลประทานน่าน กำนันตำบลป่าแลวหลวง นายช่างอบต.ป่าแลวหลวง และผู้นำในพื้นที่ เข้าสำรวจในพื้นที่ พบปัญหาอ่างเก็บน้ำตื้นเขิน ลำห้วย ลำน้ำ ไม่มีฝายดักตะกอนและเก็บกักน้ำ น้ำกัดเซาะชายตลิ่งพัง ขาดระบบกระจายน้ำสู่พื้นที่เกษตรอย่างทั่วถึง สะพานที่เข้าพื้นที่การเกษตรถูกตัดพัดขาดยังไม่มีงบประมาณในการสร้างสะพาน และมีความต้องการอยากจะสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหา กอรมนจังหวัดน่าน ได้ประสานกับโครงการชลประทานน่าน ในโครงการที่จะดำเนินการอยู่แล้ว ในส่วนของอ่างเก็บน้ำจะทำแผนงบประมาณเพื่อเตรียมขุดลอกต่อไป พร้อมซ่อมแซมประตูระบายน้ำให้ใช้การได้ ในส่วนของโครงการเริ่มต้น ให้ทางท้องถิ่นนั้นเสนอโครงการขอรับการสนับสนุนไปยังโครงการชลประทานน่าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป โดยกอรมนจังหวัดน่านจะดำเนินการประสานงานติดต่อและดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาน้ำ ให้เกษตรกรอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรอย่างยั่งยืนต่อไปครับ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน